สวัสดีค่ะ ครูผึ้งค่ะ Mandala Tuning Coach ค่ะวันนี้ มาค่ะ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของความแตกต่างที่กลมกลืนค่ะ เรามาแบ่งปันกันเรื่องนี้นะคะ จากการวาดมันดาล่าค่ะวันนี้เดี๋ยวเรารอเพื่อนนิดนึง มาจ้ะวันนี้ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ <laughs> จริงๆครูเพิ่งกลับมาจากไป หาดเจ้าสำราญเนาะวันนี้ก็ไปรับพลังงาน <laughs> ออกไปจากบ้านบ้างอะค่ะเพื่อที่จะให้เราได้รับรู้สัมผัส อารมณ์ใหม่ๆอารมณ์ใหม่ๆที่ไม่ได้อยู่บ้านเนาะไปรับพลังงานต่างที่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็กลับมาประจำการที่บ้านแล้วค่ะก็มาไลฟ์แบ่งปันกันค่ะวันนี้จากการที่ครูผึ้งได้ฝึกแล้วก็เลยได้ใช้คู่สีที่แตกต่างกันเพื่อลดความขัดแย้งภายในอย่างที่บอกว่า สัปดาห์ที่แล้วครูผึ้งมีความขัดแย้งภายในเกิดขึ้นเนาะเราก็เลยมีการใช้คู่สีที่แตกต่างกันค่ะ วันนี้ก็เลยจะเอามาแบ่งปันประสบการณ์ค่ะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับครูผึ้งในระหว่างที่ครูผึ้งได้ ลงมือทำแล้วได้ลดความขัดแย้ง การโต้เถียงภายใน โดยผ่านการวาดมันดาล่าค่ะอันนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันเรื่องของความแตกต่างที่กลมกลืนอย่างเช่น เวลาเราใส่เสื้อผ้าเนาะคนจะบอกว่าถ้าเราใส่สีเขียวกับสีแดงมันจะเหมือนกาคาพิกเนาะมันไม่เข้ากันมันเป็นคู่สีที่ ไม่ไปในแนวทางเดียวกันมันเป็นคู่สีอะไรอะเย็นกับโทนเย็นกับโทนร้อนที่แตกต่างกันซึ่งตามประสบการณ์ของเราแล้วเนี่ยเราจะไม่ใช้ถูกไหมตามประสบการณ์ของเราแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าคู่สีแบบเนี้ย มันแตกต่าง มันไม่เหมาะสม เราใช้จากประสบการณ์ของเราในการที่เราจะเลือกเสื้อผ้าหรือเลือกอะไรก็แล้วแต่เพื่อ มาใช้เราจะรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมเราใช้จากประสบการณ์ของเรา เพราะนั้น เราเกิดความขัดแย้งขึ้นภายในอะค่ะที่เราไม่รู้ว่าเราจะทำกับมันยังไงจะบอกว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยครูผึ้งรู้สึกว่าก่อนที่ครูผึ้งจะจรดปากกาลงบนการวาดมันดาลาครูผึ้งรู้สึกสับสนวุ่นวายใจหลายๆคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าวุ่นวายใจฉันไม่อยากจะวาดไม่อยากจะมา นั่งสมาธิเนาะเพราะว่าการนั่งสมาธิมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสับสนแล้วมันวุ่นวายแล้วใจเราจะไม่สงบซึ่งมันจะมานั่งสมาธิไม่ได้แต่ครูผึ้งจะบอกได้เลยว่าหลายครั้งที่ครูผึ้งมีความรู้สึกสับสนแล้ววุ่นวายมันจะมีพลังงานภายนอกอะไรมากมายค่ะที่เข้ามาในตัวเราแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันวุ่นวายเราไม่ทำอะไรเลยยิ่งเราอยู่กับความวุ่นวายนั้นนะคะแล้วเราไม่เปลี่ยนโฟกัสนะมันยิ่งไหลไปกันใหญ่ค่ะเพราะนั้นทุกครั้งที่เริ่มวาดนะคะบางครั้งมันเริ่มมาจากความวุ่นวายจะเห็นว่าลายเส้นบางครั้งก็วุ่นวายจริงๆนะ พอวาดไปเรื่อยๆอะค่ะเราจะเริ่มสังเกตตัวเราเพราะเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะโดยการที่ครูเพิ่งพูดหลายรอบเนอะในเรื่องของการที่เราใช้ตาอยู่ที่ปลายปากกาเนาะแล้วก็ใช้จิตเรากำหนดแล้วก็ค่อยๆลากเส้นไปโดยที่ เราอาจจะมองเป้าหมายไปก่อนแต่ระหว่างทางไปเราจะอยู่ที่ปลายปากกาจิตจะอยู่ที่ปลายปากกามันก็เลยเหมือนกับเราอยู่ที่ปัจจุบันขณะ ในการวาดลายเส้นไปอันนั้นมันก็เลยทำให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองแล้วมันก็จะเริ่มสงบขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้ใครมีความรู้สึกขัดแย้งภายในนะคะ เอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นมาวาดขีดขีดเขียนเขียนก็ได้ค่ะขีดขีดเขียนเขียนไปกับตัวเองค่ะมันจะทำให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองได้อย่างแท้จริงอันนี้จริงๆนะ เพราะนั้นจะมีหลายๆคนในคลาส Mandala Talk สุดฟินเนาะที่เอามาแบ่งปันว่าเขา ขออนุญาตทุกคนที่แบ่งปันกับครูผึ้งในกลุ่มไลน์เนาะที่เอามาพูดตรงนี้ก็คือว่า ถ้าหากว่าใครที่เข้าเรียนแล้วเราเคยแบ่งปันเอามาแบ่งปันกันได้ที่นี่นะคะ เดี๋ยวนะทำไมครูผึ้งไม่เห็น เอามาแบ่งปันกันได้ค่ะเพราะฉะนั้น จะบอกว่าครูผึ้งไม่เห็นคอมเมนต์นะ <laughs> ไม่เห็นคอมเมนต์เลยไม่เป็นไร ก็คือเอามาแบ่งปันกันได้ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะคุณตุ้มทุกคนจะบอกว่าตอนแรกการวาดมันดาร่าคิดว่ามันเป็นแค่เพียงการ ฝึกสมาธิแต่ครูผึ้งบอกได้เลยว่าตอนนี้หลายๆคนเริ่ม หลายๆคนในคลาสหรือว่าคนที่เคยฝึกฝนไปจะเริ่มบอกว่ามันไม่ใช่แค่ได้สมาธิแต่มันได้ปัญญาและสัมปชัญญะมันได้ทั้งสติและสัมปชัญญะไปด้วยกันพร้อมกับสมาธิดังนั้นการมีสมาธิอย่างเดียวเราไม่มีสติกำกับมันอาจจะทำให้เราหลงได้อันนั้นก็คือการฝึกมันดาร่าด้วยเช่นกันค่ะอันนี้ที่ครูผึ้งแบ่งปันหลายๆคนที่กลับมาแบ่งปันครูผึ้งและเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เพื่อความผ่อนคลายอย่างเดียวแต่ครูผึ้งอยากจะบอกว่าทุกครั้งที่เรารู้สึกสับสนและวุ่นวายใจแค่เพียงจรดปลายปากกาปล่อยไปเลยค่ะปล่อยไปตามใจของเราเลยค่ะว่าเอ๊ะ ถ้าเราอยากวาดหลากวาดลายเส้นมันเหมือนเราระบายออกอะเราเหมือนระบายออกไม่ต้องคิดว่าภาพเราจะออกมาเป็นแบบไหนค่ะแค่ลงมือทำแค่เราลงมือทำค่ะเราได้ออกจากจุดนั้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ครูผึ้งจะมาแบ่งปันว่าในสิ่งที่ครูผึ้งรู้สึกขัดแย้งภายในตัวเองนะที่บอกว่ามีตัวขาวตัวดำเหมือนคุยกันสนุกสนานมากมายนั้นน่ะ พอเราเอากลับมาค่ะเราก็จะเห็นความแตกต่างที่กลมกลืนได้ในหัวข้อไลฟ์วันนี้ก็คือที่ครูผึ้งเอามาแบ่งปันคือเรื่องของความแตกต่างที่กลมกลืนค่ะโดยการที่จะบอกว่าเหมือนที่ครูผึ้งพูดถึงเรื่องของการแต่งกายเนาะกับคู่สีที่แตกต่างกันอย่างเช่นแดงและเขียว เวลาถ้าเราใส่เสื้อสีแดงกับกางเกงสีเขียวเรารู้สึกแบบไหนรู้สึกมันไม่เหมาะสมถูกไหมเพราะว่าเราอ่ะมี memory มีประสบการณ์แล้วว่าสีแบบเนี้ยมันใส่กันไม่ได้มันใส่กันไม่ได้แต่มันไม่มีถูกและไม่มีผิดในงานศิลปะ จริงๆแล้วมันไม่มีถูกไม่มีผิดในงานศิลปะมีแต่การฝึกและฝึกค่ะมีแต่การฝึกและฝึก อันนี้จะบอกว่าอ่ะครูผึ้งก็ทำแบบนี้อันนี้เห็นเนาะสีแดงกับสีเขียวอันเนี้ยเคยแบ่งปันอยู่ในหน้าเพจอยู่เหมือนกันเป็นสีแดงกับสีเขียวเหมือนคริสต์มาสเลยไหม มันเป็นการทำคู่สีที่แตกต่างคู่สีนี้แตกต่างเลยนะในวงล้อสีอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลย อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน มันเป็นคู่สีที่แตกต่างกันเลยค่ะแต่การใช้คู่สีที่แตกต่างเนี้ยค่ะมันจะทำให้เราลดความขัดแย้งภายในตัวเราค่ะเมื่อเราฝึกครูผึ้งไม่ได้ใช้แค่นี้นะครูผึ้งมีสีม่วงกับสีส้มมีหลายสีมากเลยแหละที่ครูผึ้งทำที่ครูผึ้งใช้ปากกาสองสีเนี่ยเพื่อลดความขัดแย้งภายในเพื่อให้เราได้กลับมายอมรับค่ะกลับมายอมรับและอยู่กับตัวเราเองได้อย่างแท้จริงด้วยการใช้สี เรียกว่ามันนอกเหนือไปจากการลากลายเส้นแล้วสีก็ยังช่วยในการบำบัดได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างในองค์ประกอบของศิลปะค่ะที่มันช่วยเราเพราะฉะนั้นการวาดมันดาลาที่เราใช้สีเข้ามาร่วมด้วยมันจะทำให้เราเนี่ยค่ะลดความขัดแย้งภายในแล้วมันทำให้เราได้ถูกขัดเกลา มันทำให้เราถูกขัดเกลา ความขัดแย้งแล้วมันเกิดการยอมรับถ้ารู้สึกว่าสีเขียวกับสีแดงเข้ากันไม่ได้แต่จริงๆแล้วอ่ะคริสต์มาสเขาก็ใช้สีเขียวกับสีแดงนะแล้วมันเป็นความสดใสได้ด้วยเช่นกันมันเป็นความสุขได้ด้วยเช่นกันเห็นไหมว่าในความแตกต่างอ่ะมันมีความสวยงามอยู่ภายในนั้นค่ะเพียงแต่เราอ่ะยอมรับมันไหม ถ้าสีส้มกับสีม่วงมันก็คงจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันโคตรเลยแล้วมันก็ไม่ควรจะอยู่ด้วยกัน นอกจากคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ยอมรับเนอะ ครูผึ้งก็ใช้สีม่วงกับสีส้มด้วยเหมือนกันค่ะในการเอาลงมาใช้ในสิ่งที่วาดเป็นภาพมันดาลาไม่ได้เอาออกมาเนอะ พวกนี้ค่ะมันทำให้เราได้ถูกขัดเกลาและยอมรับค่ะถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ยอมรับอ่ะมันไปต่อไม่ได้ มันไปต่อไม่ได้แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเรามีทางไปเราจะยอมรับทุกอย่างค่ะแล้วก็แค่เพียงขีดขีดและเขียนเขียนไปค่ะเท่านั้นเองบางครั้งเราคิดเยอะค่ะด้วยประสบการณ์ของเรามากมายเนาะในการ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการเรียนรู้อะไรมามากมายเลยเราก็เลย มีหลักการในการพิจารณาเอาอย่างนี้ดีกว่ามีหลักการในการพิจารณาเยอะค่ะเพราะ หลักการในการพิจารณาเยอะเราก็จะไม่ลงมือทำ เราก็จะจดจดจ้องจ้อง คิดแล้วคิดอีกว่ามันไม่เหมาะแบบนั้นไม่เหมาะแบบนี้ ลองใช้ความคิดให้มันไม่ต้องใช้ความคิดจะบอกว่าไม่ใช้ความคิดหลายๆคนบอกเฮ้ยไม่ใช้ความคิดแล้วใช้อะไรมันก็คือใช้ใจหรือบางครั้งอ่ะแค่เพียงว่าขีดขีดเขียนเขียนไปเหอะช่างแม่งมันขอโทษช่างมันขีดขีดเขียนเขียนไปแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าเราจะเจออะไร เราจะเจออะไร จะบอกว่าการวาดภาพมันดาร่าบางครั้งเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำออกมาเป็นแบบนี้ แต่มันไม่ได้ออกมาเป็นแบบที่เรา คิด ไม่ได้ออกมาจากแบบที่เราคิดวางแผนตั้งแต่เริ่มต้นเคยเป็นแบบนี้ไหมถ้าเคยได้เขียนภาพมันดาร่าอย่างที่ครูเพิ่งเคยแบ่งปันเรื่องคลิปไปเนาะถ้าลองไปฝึกดูค่ะเราจะรู้ว่าเราวางแผนว่าเราจะใช้แบบนี้แบบนี้แบบนี้บางครั้งมันไม่ออกมาเป็นตามแผนไม่ออกมาตามแผนแต่ในที่สุดอะค่ะเราก็ต้องมีทั้งแบบแผนและไม่มีแบบแผนลองดูทั้งคู่นะคะเพื่อให้มันเกิดสมดุลให้มันเกิดสมดุลบางครั้งถ้าเรารู้สึกเราเป็นคนไม่มีแผนเลยเราก็ลองทำให้มันมีแบบแผนเคยใช่ไหมคะคุณตุ้ม คิดไว้แบบนี้ภาพชัดเจนมากเลยแต่พอทำแล้วอ่ะไม่ออกมาเป็นตามแผนค่ะ แต่มันก็ต้องบอกว่ามันต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียในบางครั้งเราก็ต้องมีแบบแผนเพื่อให้เราได้มีแนวทางในการเดินทางให้มันอยู่ในเส้นทางบางครั้งเราก็ต้องออกนอกกรอบมันต้องรู้จักกาละและเทศะในการที่เราจะทำให้มันกลมกล่อมทั้งสองด้านถ้าเรารู้สึกว่าวันนี้เราไม่มีแบบแผนเรามีความคิดแต่เราไม่ได้ทำเป็นตามแผน ลองอีกวันหนึ่งค่ะลองกลับมาดูว่าเราวางแผนแล้วทำให้ได้ตามแผนมันจะมีสองแบบแล้วมันจะสมดุลเราจะไม่ออกนอกกรอบไปผิดลงทิศลงทาง เราจะมีแนวทางแล้วเราก็จะรู้ว่าแนวทางนั้นมันถูกหรือผิดหรือเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมมันไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะมันใช่ในทางที่เราอยากจะเดินไปหรือเปล่าอันเนี้ยต้องลองทั้งสองด้านเพื่อให้มันเกิดการสมดุลเราไม่สุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งถึงแม้ครูเพิ่งจะบอกว่า ใช่ค่ะ มันเป็นจินตนาการถูกค่ะบางครั้งภาพมันขึ้นมา แต่พอลงมือจริงๆแล้วอ่ะเรากลับไม่ได้ทำตามภาพไม่เหมือนกันเลย แต่ทั้งหมดมันคือวงล้อของเราพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ของเรานี่แหละค่ะมันดาร่าคือพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์สำหรับครูผึ้งนะไอ้น้องบอกสำหรับครูผึ้งนะมันดาร่าคือพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งตัวเราค่ะมันคือจักรวาลภายในตัวเราที่กำลังเล่าเรื่องของตัวเรา อยู่เท่านั้นเองแล้วทุกสิ่งทุกครั้งที่ครูผึ้งได้จรดปากกามันทำให้ณวันนี้ครูผึ้งรู้สึกว่าตัวเองได้ถูกขัดเกลาจากการวาดมันดาร่า วันแล้ววันเล่าที่ครูผึ้งได้ทำมันดาร่าวันนี้น่าจะเยอะมากแล้วล่ะ <laughs> น่าจะเยอะมากจริงๆค่ะจะบอกว่าเยอะแล้วก็รู้สึกมันสวยงามขึ้นมันเป็นความอิ่มเอมมากขึ้นในทุกๆวันที่เราได้ลงมือทำ ถ้าหากว่าใครได้ลองทำแล้วทุกวันหรือว่า เว้นห่างไม่เกิน3วันทุกคนจะรู้สึกครูผึ้งเชื่อว่า อย่างในคลาสหลายๆคนที่เจอตัวเอง มันจะเป็นแบบนั้นใช่ค่ะคุณตุ้ม เพราะคุณตุ้มก็ทำไม่หยุด การที่เราเดินทำฝึกฝนน่ะการที่เราฝึกฝนอย่างที่เขาบอกว่าทำไมต้องนั่งสมาธิทุกวันทำไมเราต้องฝึกทุกวันเพื่อให้ใจเราแข็งแรงที่เราทำทุกวันทำทุกวันให้เราใจเราแข็งแรง มีหลักยึด เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเครื่องมือ ไม่ว่าเราจะใช้เครื่องมือแบบไหนก็แล้วแต่ มันคือทำให้ใจเราแข็งแรงการนั่งสมาธิเพื่อให้เราจิตแข็งแรงการอยู่กับภาพมันดาราของครูผึ้ง ครูผึ้งไม่ได้อ้างอิงสิ่งใดนะของครูผึ้งก็เป็นการสร้างให้ครูผึ้งแข็งแรงและเห็นตามความเป็นจริงมากขึ้น และได้เข้าสู่ตัวเองในการดึงศักยภาพออกมา ในการขยายตัวเองออกมามากขึ้นนี่คือสิ่งที่ครูผึ้งได้รับประสบการณ์และณวันช่วงเวลาที่ครูผึ้งรู้สึกว่า ครูผึ้งมีความขัดแย้งภายในเพราะว่าเรารับ คือต้องบอกว่าเราเผลอรับ ทุกวันทั้งเมื่อเราออกไปทำงานเราก็เผลอรับ สิ่งที่เป็นอารมณ์ไปซับอารมณ์ของคนอื่นเพราะครูผึ้งรับรู้อารมณ์ได้เร็วมากเพราะนั้นก็เลยไปซับอารมณ์ของคนอื่นมา แล้วก็มาเป็น <laughs> จริงในจริง <laughs> ไปซับอารมณ์ของคนอื่นมาค่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเนี่ยคืออารมณ์ของคนอื่นเพราะเวลาเราไหลเราไม่มีสติ จะบอกว่ามันก็มีการเผลอแล้วก็ไม่ต้องตีอกชกตัวเองเพราะก่อนหน้านี้ตีอกชกตัวเองอยู่ <laughs> ก็ไม่ต้องตีอกชกตัวเองก็แค่เผลอก็คือเผลอแล้วกลับมาพิจารณาตัวเองเมื่อไหร่ที่มันมี การฝึกเนี่ยถึงครูผึ้งถึงบอกว่าเวลาสับสนนะคะวุ่นวายใจแล้วแต่ครูผึ้งก็กลับมาเขียนกลับมาอยู่กับลมหายใจวันนี้ก็เขียนค่ะเขียนกลางอากาศเขียนชื่อตัวเองนี่แหละรู้สึกว่าใจเราไม่หนักไม่สบายใจเราหนักทั้งที่เราไปเที่ยวทะเลใจเราหนักเราไปกินข้าวกันมันก็มีอะไรบางอย่างที่กระทบใจซึ่งไม่ใช่การกินข้าวไม่ใช่อยู่กับครอบครัวแต่มันเป็นเรื่องอื่นที่มันทำกระทบใจเรา ก็เขียนค่ะเขียนค่ะเขียนด้วยลมหายใจออกมันก็กลับมาอยู่กับตัวเรา เพราะตอนนั้นมันไม่สามารถวาดภาพได้เราก็ใช้เขียนกลางอากาศนี่แหละค่ะแล้วก็วาดกลางอากาศเลย ทุกอุปกรณ์ทุกอย่างมันอยู่ในตัวเราเราวาดกลางอากาศได้ไหมเราวาดได้ค่ะเราวาดได้เลย เราวาดได้เลยเพียงแต่มันไม่ออกมาเป็นกิจจะมันไม่ออกมาเป็นหลักฐานตัวภาพจริงๆเท่านั้นเอง แต่ว่าเราสามารถวาดได้เลยเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะที่ครูผึ้งใช้ในเรื่องของการปรับอารมณ์ตัวเองบางครั้งเราไหลอ่ะบางครั้งไหลก็ให้เขาไหลไปเหมือนกันนะ ให้มันดูถึงที่สุดแหละ เสียงได้ยินไหมคะลืมใส่ไมค์ <laughs> ว่ะเพิ่งรู้สึกว่าขอโทษค่ะเพิ่งรู้สึกว่าลืมใส่ไมค์อ่ะได้ยินเสียงชัดเจนกันไหมคะเนี่ย อาจจะเคยชินลืมใส่ไมค์จริงๆค่ะขอโทษ <laughs> แล้วก็ไม่ได้เช็คเสียงด้วยนะพูดเลยเนี่ย อะค่ะ เห็นไหมเราก็ไม่ตีอกชกตัวเองเราก็หัวเราะกันไปค่ะสิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้เสมอๆค่ะไม่มีอะไรผิดและไม่มีอะไรถูกนะคะ มันมีแต่เพียงว่าอ่ะเกิดขึ้นแล้วเราก็ปรับกันไป เกิดขึ้นแล้วเราก็ปรับกันไปค่ะเห็นไหมว่าเมื่อไหร่ที่เราไม่ลงโทษไม่ลงโทษตัวเองไม่มีอะไรผิดและไม่มีอะไรถูกก็แค่เพียงอ่ะถ้าตรงนี้ยังไม่ได้ทำมันขึ้นมาใหม่สร้างขึ้นมาใหม่ได้เสมอเพราะฉะนั้นจะบอกว่าในความแตกต่างในทุกๆความแตกต่างค่ะเขามีความกลมกล่อมและลงตัวอยู่ในตัวเองเคยสังเกตไหมเคยบอกไหมว่าไอ้ตัวคริสต์มาสไม่ว่าจะเป็นโฮลี่เขาเรียกว่าอะไรอะ โฮลี่ของตัวของวันคริสต์มาสอะเหมือนถุงเท้าที่เป็นสีแดงกับสีเขียวมันกลับให้ความสดใสเหมือนกันค่ะเวลาเรามาลงในภาพมันดาร่าเห็นไหมมันก็เป็นความสดใสได้เหมือนกันมันก็เป็นความสดใสได้เหมือนกันในความแตกต่างก็มีความกลมกลืนของเขา เพียงแต่เราไม่เอาตัวเราอะค่ะไม่เอาประสบการณ์เก่าของเราไปตัดสินปล่อยให้เขาไหลออกมาตามใจของเราบางครั้งอะครูผึ้งไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าครูผึ้งอยากใช้สีอะไรก็แค่หยิบมาค่ะ <laughs> ก็แค่หยิบมาค่ะแล้วก็ลงมือวาดค่ะแค่นั้นเองตอนนี้ครูผึ้งกำลังปรับ ในเรื่องของความ เรียกว่าอะไรอะปรับธาตุไฟดีกว่าอะครูผึ้งกำลังปรับธาตุไฟในตัวเองก็คือให้มันมีความรู้สึก ธาตุไฟเนาะมันจะร้อนแรงมันจะลงมือทำมันจะชัดเจนมันจะอะไรอย่างเงี้ยครูผึ้งก็จะใช้สีโทนร้อนเช่นสีแดงสีส้มเพื่อปรับตัวเองค่ะ <laughs> เห็นไหมว่าเรามันมีอะไรหลายอย่างให้เราเล่นกับการใช้มันดาล่ามากๆเลยค่ะในการวาดลายเส้นนะกับการใช้ปากกาสีสีนอกเหนือไปจากสีดำสีขาวสีขาวสีดำสีดำเนี่ยมันทำให้เกิดความคลาสสิกมันทำให้ภาพมันชัดเจนแต่การใช้ปากกาสีมันช่วยกันปรับอารมณ์ของเรา มันช่วยปรับอารมณ์ของเรามากขึ้นค่ะในการใช้สีอีกอย่างการใช้สีมันเป็นการบำบัดเนาะก็ถ้าวันนี้อย่างของผึ้งเนี่ยผึ้งรู้สึกว่าผึ้งอยากจะให้มันมีความ ชัดเจนมากขึ้นครูผึ้งก็เลยใช้สีโทนร้อนพวกสีแดงและสีส้มสีที่แทนธาตุไฟเข้ามาเพื่อปรับธาตุไฟในตัวเราเองค่ะให้มันโหม ให้มันมีไฟอ่ะเพื่อสร้างไฟแรงบันดาลใจให้ตัวเองให้เราได้ลงมือทำมันจะไม่หยุด แล้วก็มีธาตุลมเพิ่มเข้าไป <laughs> มันก็ใช้อารมณ์ของธาตุทั้ง4เข้ามาร่วมในการปรับในการ ปรับในภาพมันดาล่าของเราเราจะเห็นว่าบางช่วงเวลาเนี่ย เราเลือกใช้สีบางสี ครูผึ้งเป็นคนชอบสีฟ้ากับสีม่วงมากเลย สีฟ้ากับสีม่วงมากในช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็มีอยู่บางช่วงที่ครูผึ้งไม่ชอบใช้สีแดงนะครูผึ้งไม่ค่อยชอบใช้สีแดงแต่ก็ ช่วงนี้ครูผึ้งปรับมาใช้สีแดงมากขึ้นเพื่อเพิ่มธาตุไฟให้ตัวเองนี่คือเหตุผลว่าทำไมช่วงนี้ครูผึ้งถึงได้ใช้สีแดงมากขึ้น แล้วก็ใช้สีเขียวสีอะไรพวกนี้ค่ะเพื่อปรับธาตุให้มันสมดุลธาตุในตัวเราให้มันสมดุลค่ะ คุณตุ้มเป็นคนที่มีธาตุไฟสูงลองปรับเป็นใช้ธาตุตัวสีอื่นดูค่ะอย่างเช่นสีฟ้าสีน้ำเงินมันจะช่วยปรับในเรื่องของธาตุน้ำกับธาตุ น้ำกับธาตุดินค่ะมันจะทำให้สมดุลมากขึ้น ทำให้สมดุลมากขึ้นในการใช้สีเข้ามาค่ะ สีทองมันอยู่รอบนอกลมมันถ้าหากว่าการใช้สีในการปรับธาตุมันจะเป็นพวกสีแดงสีม่วงสีเขียวสีน้ำเงินสีเหลืองอะไรประมาณนี้ค่ะเพิ่งจำไม่แม่นแต่มันจะมีเรื่องของการใช้สีเข้ามาในการปรับธาตุค่ะเพราะว่าอย่างของผึ้งเนี่ยเพิ่งรู้ว่าธาตุไฟผึ้งน้อยด้วยการบอกว่าต้องบอกธาตุตรงเนี้ยมันไม่ใช่ ธาตุตามเรือนเกิดอะไม่ใช่ธาตุตามเรือนเกิดแต่เราต้องสังเกตตัวเราเองก่อนว่าเราเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำเร็วทำไวไหลไปทำไวเหมือนลมไหมต้องสังเกตตัวเองนะหรือว่าเราใจร้อนเราทำอะไรแบบไหนมันต้องค่อยๆสังเกตตัวเองอะค่ะแล้วลองคุยกับตัวเองแต่เชื่อเถอะว่ามันดาร่าเวลาถ้าเราใช้ใจจริงๆนะ เขาจะรู้ว่าร่างกายเราอะค่ะจิตเราอะจะรู้ว่าเราต้องการปรับอะไร เห็นความแตกต่างไหมคะแม้แต่ธาตุคู่สีที่แตกต่างกันเนี่ยเขาก็ปรับธาตุเราด้วยเช่นกันมันถึงได้กลมกล่อมไงคะธรรมชาติสร้างความกลมกล่อมให้เราเสมอถ้าลองสังเกตดูค่ะเราจะสังเกตว่าทำไมดอกไม้มันถึงได้สีสวยสดใส มันเป็นธรรมชาติเห็นไหมความสดใสสวยงามแม้แต่แบบดอกกุหลาบทำไมสีแดงแต่อยู่บนต้นไม้ที่เป็นสีเขียว แต่มันก็สวยถูกไหมเราก็สวยเราก็ยอมรับว่า กุหลาบเนี้ยมันเป็นความสวยงามเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักเป็นสีแดงร้อนแรงอยู่บนสีเขียว มันก็เป็นคู่สีธรรมชาติที่แตกต่างกันด้วยแต่มันกลมกลืนถูกไหมเพราะฉะนั้นลองดูค่ะว่าถ้าเราลองใช้คู่สีที่มันแตกต่างที่มันสัมผัสได้ในหัวใจเราเราจะรู้ว่านี่แหละคือการสร้างความกลมกล่อมให้กับตัวเองในความขัดแย้งบนความขัดแย้งย้อนแย้งในตัวเราอะค่ะเราจะเห็นความกลมกล่อมเมื่อเรายอมรับมันได้กับคู่สีที่แตกต่างค่ะลองไปทำดูนะคะวันนี้ครูผึ้งเอามาแบ่งปันกับการที่ครูผึ้งใช้คู่สี แตกต่างแล้วทำให้เห็นถึงความกลมกล่อมของสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะภาพมันดาร่าเองที่เราใช้สีในคู่แตกต่างแต่มันก็สามารถทำให้มันกลมกล่อมมากขึ้นได้ค่ะวันนี้ครูผึ้งเอามาฝากค่ะกับประสบการณ์และกันประสบการณ์ที่ครูผึ้งได้รับเนาะเอามาแบ่งปันให้ฟังค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์แล้วนำกลับไปใช้กับตัวเองนะคะกับการไม่ว่าคุณจะทำ mandala dotting หรือว่ามันการลากเส้น mandala หรือการระบายสี painting หรือ coloring หรืออะไรก็แล้วแต่ลองทำดูค่ะมันเป็นประโยชน์กับตัวเรามากไม่มากก็น้อยค่ะวันนี้ครูเพิ่งเปิดคลาส mandala dotting ถ้าใครสนใจลงเรียนได้นะคะ ก็คลาสจะมีวันเสาร์หน้าวันที่ 18 ค่ะถ้าใครสนใจก็ inbox ได้เลยนะคะจะบอกว่ามันก็มีความแตกต่างทุกๆครั้งที่ครูผึ้งก็ไม่รู้นะจะบอกว่าตื่นเต้นมากสำหรับ mandala dotting ครั้งนี้ที่แบบมันเป็นคลาสใหม่ของครูผึ้งที่ครูผึ้งก็ยังไม่เคยสอนแต่รู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ ท้าทายผึ้งอยู่แหละ ผึ้งก็ยังไม่รู้รู้แต่คร่าวๆเท่านั้นเองทุกครั้งที่ครูผึ้งสอนไม่ว่าจะเป็น mandala talk สุดฟินนะทุกครั้งที่สอนจะบอกว่าตื่นเต้นทุกครั้งแล้วทุกครั้งก็จะเป็นโครงร่างคร่าวๆที่ไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวค่ะมีโครงร่างแต่ว่าไปตามสภาวะจิตของทุกๆคนที่เข้ามาค่ะแล้วตอนนี้ก็ยังฝึกกันอยู่ในคลาสรุ่นที่ 5 ยังไม่จบรุ่นที่ 5 ค่ะอันนี้ก็เอามาฝากค่ะแล้วหวังว่าทุกคนจะได้น้อมนำเอาไปฝึกแล้วได้อะไรแบ่งปันกันนะคะว่าเราฝึกแล้วเราลองมือทำแล้วเราได้ประสบการณ์อะไรณวันที่ จะบอกว่า เราจะเห็นประโยชน์ของมันในวันที่เรารู้สึกว่า เรามีความขัดแย้งเราไม่รู้จะพูดกับใคร หรือเราจะมี mastermind อาการมี mastermind ในการที่เป็นครูเป็นกัลยาณมิตรกันนั้นน่ะดีมากเลยนะคะในการแบ่งปันในการแบ่งปันแล้วก็ครูผึ้งก็มี mandala เป็นเพื่อนเหมือนกันค่ะแล้วครูผึ้งหวังว่าทุกคนก็จะมี mandala หรือมีเครื่องมือในการฝึกและอยู่ได้กับตัวเองแม้แต่การเขียนครูผึ้งก็มีเพื่อนเหมือนกันคือตัวข้างในเรานี่แหละก็เป็นเพื่อนของตัวเราเป็นคนพูดคุยด้วยนะคะแล้วหวังว่าทุกคนจะได้พบเด็กน้อยในตัวเองและก็ได้ใช้ mandala เป็นเพื่อนคู่คิดในการที่ทำให้ตัวเองกลมกล่อมมากขึ้นทุกวันค่ะวันนี้เอามาฝากค่ะกับความแตกต่างที่กลมกล่อมกลมกลืน <laughs> เอาไปพิจารณาลองเล่นดูนะคะมันสนุกมากเลยค่ะ วันนี้ไปทานข้าวกันเลยค่ะครูผึ้งก็ไปทานข้าวแล้วเหมือนกันแล้วขอให้ทานข้าวให้อร่อยนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะที่เข้ามารับฟังติดตามขอบคุณคุณตุ้มนะคะสำหรับทุกๆคอมเมนต์และขอบคุณที่ติดตามกันมาขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะและขอบคุณในการทุกๆการแชร์แบ่งปันออกไปขอบคุณมากๆเลยค่ะและอนุโมทนาสาธุบุญด้วยทุกๆบุญเลยค่ะขอบคุณนะคะสาธุขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ